สวัสดีครับทุกท่านครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ สอง คู่ในกลุ่ม E และกลุ่ม F จบลงไปนะครับ เมื่อช่วง ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ในกลุ่ม E เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับ จากการที่ทั้ง สี่ ทีมมี สี่ คะแนนเท่ากัน อันดับสุดท้ายอันดับที่ สี่ ตกรอบเพราะ สี่ คะแนน นั่นก็คือยูเครนจากผลที่เสมอกับเบลเยียม ศูนย์ศูนย์ และโรมาเนียกับสโลวาเกียเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ก็ทำให้ทั้ง สี่ ทีมมีแต้มเท่ากันในกลุ่มนี้นะครับ โรมาเนียเป็นที่ หนึ่ง เบลเยียมเป็นที่ สอง และสโลวาเกียเป็นที่ สาม สี่ แต้ม โอ้โห ขณะที่ยูเครนน่าเสียดายนะครับ สี่ คะแนนของกลุ่มอื่นเนี่ยคือเข้ารอบ นะครับ แล้วก็หลายกลุ่มอันดับ สาม ที่ดีที่สุดมี สาม แต้มเข้ารอบ ก็ต้องบอกว่าโชคร้ายจริงๆ กลายเป็นสายแข็งไปซะอย่างนั้นนะครับ กลุ่มนี้ก็รายละเอียดน่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเบลเยียมซึ่ง เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ มีโอกาสที่จะชนะยูเครน แต่ยูเครนก็มีโอกาสที่ยิงประตูได้ นั่นทำให้เบลเยียมเนี่ยรอบต่อไปเจองานหนักก็ก็คือเจอกับฝรั่งเศสนั่นเองครับ เดี๋ยวเราคงได้มีโปรแกรมกัน ขณะที่โรมาเนียกับสโลวาเกียก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสูสีกันกับทั้งสองฝั่งก็จบด้วย หนึ่ง คะแนนนะครับ กลุ่มนี้ก็ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆ คราวนี้ในช่วงดึกครับ ช่วงตีสองก็เป็นกลุ่ม F ก็โปรตุเกสเข้ารอบไปแล้วเจอกับจอร์เจีย ขณะที่คู่หนึ่งก็จะเป็นเช็กกับตุรกี ก่อนแข่งเนี่ยทุกคนมองว่าเช็กกับตุรกีเนี่ย จะแย่งกัน ตัดกันว่าใครจะเข้ารอบ แล้วก็กลุ่มแล้วก็โปรตุเกสกับ ทางด้านจอร์เจียเนี่ย แหมโอกาสพลิกล็อกแม้ว่าโปรตุเกสน่าจะหมุนนักเตะใช้งาน ก็น่าจะ ไม่น่าจะพลาดนะ แต่สุดท้ายต้องชื่นชมวิลลี่ซายอลนะครับ อดีตฟูลแบ็กของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย สามารถที่จะสร้างทีมจอร์เจียแล้วเล่นได้อย่างน่าประทับใจทั้ง สาม นัด โดยเฉพาะนัดที่ จบลงไปเนี่ยคือพลิกล็อกชนะโปรตุเกส สองต่อศูนย์ นะครับจากแท็กติก แล้วก็การได้ประตูเร็วด้วยควิชา ควารัตเคเลียเนี่ย กับทางด้านมิคาตาเซ่ประสานงานกันในรูปแบบ ห้าสามสอง นะครับก็แน่นอนเสียประตู โปรตุเกสเสียประตูเร็วนาทีที่สองก็ทำให้เกมนั้นเป็นใจนะครับมีรายละเอียดที่น่าสนใจในกลุ่มนี้สักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมในกลุ่ม F เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า โรเบโต มาร์ติเนสเปลี่ยน แปด คนเลยนะครับ แล้วก็โรนัลโดยังคงอยู่เดียโก้ผู้รักษาประตูเดียโก้คาร์ลอสยังคงอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นก็คือ บรรดานักเตะตัวสำรองของโปรตุเกสเนี่ย เหมือนเล่นไปเข้าทางของจอร์เจียนะครับจอร์เจียก็รอรับแล้วสวนรอรับสวน แม้จะโดนโปรตุเกสนวดนวดแต่ก็ไม่มียุบนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมด้วยนะครับ มิคาตาเซ่นะครับ จ่ายลูกแรกให้กับควิชาคารัตเคเลียยิง ตัวเขาเอง ยิงจุดโทษนะครับ ตอนนี้นำดาวซัลโวนะครับสามลูก แล้วเขาบอกว่าเป็นนักเตะที่ทำสถิติยิงครบสามนัดในรอบแบ่งกลุ่ม เป็นคนที่เก้าโอ้โห แล้วดูชื่อคนที่ยิงก่อนหน้าเขาเนี่ยระดับตำนานของฟุตบอลโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นมิเชลพลาตินีนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ก็ตามอลันเชเลอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับคริสโตซอยคอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คือทั้ง ชื่อที่กล่าวมาเนี่ยยิงครบนะครับสามนัดในรอบแบ่งกลุ่ม ซาโวมิโลเซวิชปี สองพัน นะครับมิลานบาลอส สองพันสี่ ลุดฟานนิสรอย สองพันสี่ กาเรตเบล สองพันสิบหก นะครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดเมื่อครั้งที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าครั้งนี้ยังยิงไม่ได้นะครับ นักเตะที่เป็น key man อีกนะครับก็คือผู้รักษาประตูก็คือ จอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับมามาดัชวิลลี่ซึ่ง เซฟอุตลุดเลย นะครับแน่นอนก็พูดถึงควิชาไปแล้วพูดถึง มิคาลทัสเซ่ จำได้นะยิงไทยสี่ลูกแล้วคนนี้ในการอุ่นเครื่อง แปดสิบ ถ้าคุณจำกันได้แล้วก็ โค้ชวิลลี่สยองอันนี้ก็ได้รับคำชมมากๆนะครับและที่น่าสนใจนะมันมีการนำภาพเก่านะครับ สมัยที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ไป สร้างแรงบันดาลใจที่จอร์เจียกับ academy ของสโมสร ดินาโมทบิลิซีสโมสรดังของจอร์เจีย มีนักเตะสิบเอ็ดคนจาก academy ชุดนั้นเนี่ยติดทีมชาติชุดนี้ชุดจอร์เจียปัจจุบันแล้วเจอกับโรนัลโดหนึ่งในนั้นก็คือควิชาคอรัสเคเลียถ้าผมมีภาพมาฝากนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมันเป็น story ที่สวยงามอย่างยิ่ง นี่ครับโรนัลโดในเมื่อปี สองพันสิบสาม ไปสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กจอร์เจียชุดนี้วันนี้เด็กจอร์เจียชุดนี้มาเอาชนะโรนัลโดได้ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับคุณผู้ชม เรื่องของจอร์เจียก็ทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ น็อกเอาท์นะครับโปรตุเกสเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วและตุรกีเนี่ยชนะเช็ก สองหนึ่ง เช็กเหลือสิบคน นะครับก็ทำให้ตุรกีที่สองแล้วก็จอร์เจียที่สาม ก็ ในตารางก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของโรนัลโดเตะขวดน้ำก็เรื่องปกติครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คราวนี้ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับมาดูประกบคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมอ่าสเปนจอร์เจีย เยอรมนีเดนมาร์กโปรตุเกสสโลวีเนียฝรั่งเศสเบลเยียมอ่านั่นคือ ครึ่งบน ครึ่งล่างก็เป็นโรมาเนียเนเธอร์แลนด์นะครับออสเตรียตุรกีอังกฤษสโลวาเกียและสวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีนะครับก็จะเริ่มแข่งขันในวันเสาร์และอาทิตย์ที่จะมาถึงนี้ตอนนี้จะพักยูโรจะพักสองวันนะครับ จากการที่ ได้สิบหกทีมสุดท้ายแล้ว เต็ง อ่า โอ้โห คุณผู้ชมครับอังกฤษกลับมาเป็นเต็งหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนค้านสายตาอันนี้เข้าใจ ประเด็นคือว่าทำไมอังกฤษถึงเป็นเต็งหนึ่งก็ดูตามสาย สายบน นะครับมีทั้งสเปน โปรตุเกสเยอรมนี แล้วก็ฝรั่งเศสนี่ต้องตัดกัน นะครับ ใครที่ ผ่าน ทีมที่ เป็นทีมเต็งเหล่านี้ได้เข้ารอบรองเนี่ย ก็คือต้องล้มหมดเพราะฉะนั้นโปรตุเกสฝรั่งเศสสเปนเยอรมนีมีอยู่ทีมเดียวที่จะเข้ารอบรอง มีอยู่สองทีมนะครับขออภัยที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศต้องตัดกัน แน่นอนขณะที่สายล่างอังกฤษ ทีมแข็ง อิตาลี คืออังกฤษทีมแข็งหรือเปล่าเนี่ยก็ดูจากฟอร์มทุกคนก็บอกว่าไม่แข็งหรอกพี่ แต่ว่าด้วยด้วยความความเบาของสายเนี่ยเขาก็เลยถูกเป็นเต็งหนึ่งเพราะอย่าลืมว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งโปรตุเกสสเปนอิตาลีขอไปครับสเปนโปรตุเกสเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเขาตัดกันเองแน่เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เส้นทางเนี่ยมันก็เลยดูยากกว่าอังกฤษที่จะไม่ได้เจองานหนักมากอังกฤษจะเจอรอบสิบแปดรอบแปดทีมสุดท้ายจะจะเจอผู้ชนะระหว่างสวิสกับอิตาลีแต่ว่าเขาต้องผ่านสโลวาเกียได้ก่อนเพราะนั้นอังกฤษเป็นเต็งหนึ่งนะครับก็นอกนั้นก็ตาม ที่คาดการณ์กันนะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเยอรมันโปรตุเกสสเปนก็ก็แล้วแต่นะครับก็เป็นทีมที่รวมหนุนหลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยนะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องของเส้นทางเป็นเรื่องของสายแม้ว่าฟอร์มของอังกฤษเนี่ยจะ ไม่ได้ดีไปก็ตามนะครับผลงานในสนามแล้วก็มีข่าวว่าฟิลโฟเดนเนี่ยก็กลับบ้านนะครับภรรยาคลอดลูกคนที่สามนะครับตอนแรกก็สมาคมฟุตบอลอังกฤษไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดนักข่าวต้องไปหาข่าวกัน สมาคมฟุตบอลอังกฤษก็เปิดเผยว่าเป็นแค่เรื่อง ส่วนตัวนะครับอ่ะก็ว่านไปตรงนั้นนะแต่โฟเดนเดี๋ยวคงจะกลับมาร่วมทีมซ้อมเหมือนเดิมเพราะอังกฤษจะเตะวันอาทิตย์ จะเจอกับสโลวาเกียนั่นเองนะครับก็เส้นทางมันก็จะเป็น ประมาณนี้สำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายถามคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ทั้งแปดคู่สายบนสายล่าง คุณผู้ชมคิดว่า ทีมไหนจะได้เข้ารอบรองเออขอสี่ทีมก่อนแล้วกัน สี่ทีมที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจาก สิบหก ทีมสุดท้ายอ่ะเม้นกันเข้ามาได้นะครับแล้วกลับมาติดตามคลิปวันพรุ่งนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจมานำเสนอเพราะก็ทำเก็บไว้แล้วนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ผลงาน ของหลายๆทีมนะครับที่เกิดขึ้น แล้วก็มีผลกระทบจาก ฟุตบอลระดับสโมสรนะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ